โอ้ย ป้ายร้านก็ตายสีเบิดแล้วแสงเอ้ย เข้ามาในบ้านพี่น้อง โอ้ย จั่งแม่นมันซวยตั้งแต่ตื่นนอนพู้น บรรยากาศอยู่ร้านเด้อ สบายดี สบายดี สบายดีตอนสวยเด้อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ มีฝุ่นบ่จัก ซวยตั้งแต่ตื่นนอนผู้บ้านเมือง ที่จริงตื่นนอนมามื้อนี้มีแพลนว่าสิเฮ็ดหลายหลายอย่างเนาะ ลุกตั้งแต่เช้าเช้า กินข้าวบัดนี้ กินข้าวเช้า แล้วก็สิเอาซี้นแหละ อ่า เอาซี้นหั้นนะพี่น้อง เอาเนื้อหมูอะไปตากแดดเนาะ เฮ็ดซี้นหลอด บ้านเราเอิ้นซี้นหลอด ไม้แล้วมาวัดซะหัวข้อยนี่ โอ้ย อีพ่ออีแม่เจ็บจนน้ำตาไหล ไม้นะส่ำแขนนี่ ตำเข้าอันนี้จนเป็นคูครึ่งหนึ่งอยู่ แล้วมันปวดเบิดเลยขะโมงตาแถวนี้นะเนาะ น้ำตาคูผึกๆ แล้วมันก็แล่นเอาอัน ไปเอาน้ำก้อนมาประคบเย็นแล้วก็ประคบร้อน หั้งก็ว่ามันสิบ่ลงใด๋ สอนถ่ายรูปไว้อยู่ตอนน่ะ มันครึ่งหนึ่งอยู่ส่ำพี้ ว่ามันสิบ่ลงมื้อนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วว่ามันเจ็บสิบ่ไปไสพร้อม <laughs> แล้วบัดทีนี้เอาเสื้อดำมันไปจุ่มน้ำร้อนค่ะพี่น้อง จุ่มน้ำอุ่นๆแล้วเอามาดาด แล้วมันก็ไคแหน่เนาะ แต่ก็ยังแดงอยู่นี่ แต่ก็ยังเจ็บอยู่ ก็เลยเข้ามาในบ้านมื้อนี้วันรวยวันหวยออก โอ้ย มาลุ้นเลขลุ้นหวย เกิดมาบ่เคยซื้อลอตเตอรี่จักเทื่อ แล้วมื้อนั้นซุมเราไปมุกเขาเจ้ามาขายให้ เขามาขายแบบว่า โอ้ เขามาตั๋วขายให้เราเนาะแสงเขาโกงเรา ข้อยบ่เคยซื้อเดะพี่น้องบ่เคยซื้อลอตเตอรี่นะ และเลาน่ะเฮ็ดเป็นชุดมา เขาขายราคานี้อยู่บ่พี่น้อง สี่ใบนะหกร้อยบาท เอา เบิดเงินไปหกร้อยบาทเลขจักสิออกบ่ออก ขอให้อีหล่ามันมาแหน่เด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย อีหล่าอยากเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้มันแล้วดี นี่สิไปไหว้เจ้าที่อยู่แจใด อื้อ ถูกตาฉัน แปดห้า เจ็ดศูนย์แปดเก้านะคะ วันนี้เราจะรวยไหม ชุดนี้นะมันมีสี่ใบ เขาเจ้าบอกว่า จักเขาเว้าอิหยังบ่เฮ้ย ข้อยก็บ่รู้ จักเขาเว้าแนวใด ตอนเขาสิขายให้หั้นนะเนาะ หกร้อย ฉันโดนเขาหลอกแล้วเนี่ย ปกติเขาว่าเขาขายใบละร้อยหรือว่า หรือว่าเขาเอามาเฮ็ดเป็นชุดแหละเขาขายแพงบ่ เอื้อยแกะออกมาดูแต่หั้นนะ เราก็บ่เคยซื้อจักเทื่อเนาะ เราก็เออก็เอาแหละเฮ้ย เลาน่ะ ข้อยก็บ่ได้เว้าว่าข้อยสิซื้อใด แต่เลาย่างเข้ามาในบ่อนซุมเรากินข้าวน่ะเนาะ แล้วข้อยแนมไปในบ่อนเลขที่เลาอั่น เลาถืออยู่หั้นนะพี่น้อง แต่ว่าเลขนี้น่ะมันสะดุดตา หากข้อยก็บ่ได้เว้าออกมาดอก มันบ่ มันบ่ได้อันนั้น มันบ่ได้ติด
เออว่ะ
ข่อยสะดุดตาแล้วเลาก็ดึงใบนี้มาให้ข่อยทั้งๆที่ข่อยก็บ่ได้เว้า
แปด
เบิ่งวันที่มันดูเอื้อย
เด้อทุกคน โอ้แปดเก้าสี่ใบ
บ่วันที่มันดูหะ มันแม่นอยู่บ่เทื่อเขาสอดไส้บ่จักว่า งวดที่มันจะออกน่ะ วันที่ตรงกันไหม บางทีของงวดที่แล้วขายบ่เบิดแล้วมาให้เราหรือว่าจั่งใด เพราะว่าเห็นเห็นมีคนทักสวรรค์ว่าเออถ้าซื้อเทื่อหน้านะอย่าไป
นี่ไง เด้นี่
อย่าไปซื้อ
สิบหกธันวา
เออใบแรกใบที่สองเด้
คือกัน
อย่าไปซื้อเด้อว่าซั้นแบบนี้น่ะเป็นชุดนะแนะนำให้ซื้อเป็นใบเขาเจ้าว่าย้านมันสอดไส้ว่าซั้นนะ
เขาจะเป็นเจแล้วนะทุกคนเจ
เฮ้ย ขอให้มันเป็นวาสนาเราแหน่เด้อปู่เอ๋ยมื้อนี้มามามา
เงินแล้วเด้
สิไปบนอยู่แจใดนี่นะเนาะคันอีหลาถูกหวยมื้อนี้อีหลาสิสร้างเบิด สร้างเรือนให้มันแล้วซะแล้วก็ ปิดหมู่บ้าน อืม ไปให้ อุ๊ย
ผีน้อย
ผีน้อยให้โชคบ่ในนี้เขาเขียนว่าสี่ใบยี่สิบสี่ล้านว่าซั้น เบากี้น่ะซื้อมาสองใบ พอได้ลุ้น
ผีน้อยให้โชค ผีน้อยให้เงินให้รวยเงินล้าน
จ้า
ดี
สาธุ มื้อนี้ก็เลยบ่ทันลงคลิปว่าซั้น
อืม
อันสิถูกลอตเตอรี่บ่เฮ้ย จั่งใดผู้ใดได้งวดเด็ดพี่น้อง งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้เนาะ
อืมมาไปแล้ว
สิบหกธันวาคม ขอให้ปังๆนะคะ หน้าอำมาลาเราซื้อเลขหยังเด้เนาะ ไปดูร้านดีกว่า ให้ตัวใครเบิ่งร้านดีกว่า โอ้ย เจ็บหัวเด้ ตื่นมาก็เอาโลด แท้มีแพลนว่าสิเข้าไปในบ้าน สิไปหาหน่อไม้ ฮอดบ่ไป มันเบิดอารมณ์มันเจ็บเนาะคน มันอยากตายคันสิเว้าแล้วก็ โอ้ เค้กมีเจ้าของเบิดแล้วบ่ มีเบิดแล้วฉันมีเจ้าของเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลีใบเตยมะพร้าวนะ นี่ อันนี้บลูเบอร์รี่ เป็นตาแซ่บแฮง อืม อยากเด้ อันนี้ยี่สิบบาท อันนี้ก็ยี่สิบบาท มื้อวานนี่สมื้อก่อนน่ะสตุกเราถามหาแซนด์วิชนะแสง ที่เรามาขายเสื้อผ้าให้เราอะ เออ เอื้อยแท้นะช็อกโกแลตเจ้าน่ะมาไว้ตู้นี้ก็ได้ได้ เบิ่งแหน่พี่น้อง อันนี้ลูกค้าสั่งเรียบร้อยเนาะ ขายดิบขายดี อันนี้ใส่ถุงใส่กล่องเตรียมไว้ให้เรียบร้อย ช็อกโกแลต สีดำนี่เป็นหยังนี่นะ จะได้มื้อนี้คือมาเงียบเหงาแท้น้อลูกค้าไปทางใดเบิดเด้เขาเบื่อแม่ค้าแล้วบ่นี่นะเฮ้ย อันขายดีบ่ขนมที่ข้อยเลือกมาน่ะเอื้อย อันนี้ยังซ้ำเก่าติ
มีแต่ขี้ดิน
โอ้ยขี้ฝุ่นน่ะบ่ให้เว้าเลยเนาะเด้สามสี่ห้าโอ้ยบ่ได้ขายเลยติจะเอาไปใส่บาตรบ่ไผซื้อซะคือยังเหลือห้าอัน อันนี้ไปซ่อนเป็นคนเลือกมาเดี๋ยวค่อยซื้อเองโคอาลามาดเจ้าก็ทันได้ขายอยู่ เออ อันนี้เราเอามา
เอามื้อน่ะอีลอยอันนั้นซื้อ
อันนี้ก็แซ่บนะทุกคน
เหลือส่ำนี้
อันตัวใดเลือกมานี่ข้อยรับประกันว่าข้อยสิรับผิดชอบเราก็เลยเอาได้แบบ เออ อันนี้มาอุดหนุนนะคะ อันนี้มันสิเป็นอันนั้น
มันแดดอะยับไปยับมาอยู่
หามไปทางใด อันนี้เป็นมินิ มินิเซเว่นเอฟ
อยากได้ร้านดีๆได้จ้างข้อยมักเดะข้อยอยากขาย
ซี ว่าอุ้ยคล้ายๆ แม่นอยู่ก็มีแต่ว่าเฮ็ดใหม่หั้นแหละ
อืมอือ
เฮ็ดใหม่ก็โอ้ยอย่าเพิ่มเฮ็ดเถาะเบิ่งเศรษฐกิจตอนนี้นะขี้ฝุ่นก็ดูปัดเอานี่แหละพี่น้องมันอันนั้น
ตูดเอา
เบิ่งเบิ่งมาสิหามซอย
ไม่ได้หามยูเอา
เอออยู่ไปอยู่ไป บ้านเฮาน่ะมันฝุ่นแต่ว่าจัดแบบนั้นมันก็เป็นตาซื้ออยู่ เอามาไว้ทางนี้เดี๋ยวเขามาลอยก็บ่เห็นอีก มันแดดส่องเนาะ
ร้อยก็ร้อยหกบาท
บ่ได้เด้อนี่จ้าห้าบาทสิบบาทพี่น้องโอ้ยแดดมันส่องขนมนะ
ฮะเดี๋ยวส่องบ่ นับมาอีกเหรอ
เออยับไปยับไป
ห่าน
ให้มันเที่ยงเที่ยงซะก่อนเออมันหงายหลังเด้อ
นี่แหละ
อืม
อืม
วิดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็ดตุ่ม
ร้านมินิมอลมินิใจ มันก็ได้ขายเรื่อยๆเนาะ พวกเย็นหลอกเย็นหลีหั้นแหละจะเป็นขายดี ตัวนอนมันแซ่บอยู่ข้อยน่ะย้าน
นอนเลย
นอนในหลุมน่ะเยลลี่น่ะ
แซ่บ
อันนั้นน่ะแซ่บนะแซ่บติอันนี้
กินได้เบิดข้อยข้อยมัก
อันนั้นน่ะแซ่บเด้พวกนั้นน่ะ แต่อันนี้น่ะข้อยย้านมันเป็นตัวนอน
โอ้ ย
มันอะเหยือง เบิ่งรูปก็จักเฮ็ดหยังไปโลแต่อันนั้นน่ะแซ่บแน่แล้วก็อันนี้
เยลลี่แซ่บเบิด
เออ นี่ค่ะร้านนะคะทุกคน มามามาเราต้องถึกแล้วมื้อนี้ อย่าไปคาดหวัง
อย่าไปขายของเข้าคอนเทนต์
บางคนก็บอกว่า อย่าไปคาดหวังให้มันมากนัก แต่มื้อนี้สิบ่เฮ็ดหยัง <laughs> มันก็คาดหวังคือเก่ามันนั่นแหละ นั่งเล่นก่อนเด้อ เลขงามอยู่บ่เนี่ยของเบากีนะจักเลขหยังนะ
อืม
เป็นจะได้ออเดอร์ขายมื้อละกี่บาทกี่ก้อน
ช่วงนี้ก็จะ
เออไปเอามากินแม่นะในกระตารถนะ อืม สาหัวมาใส่ขี้ฝุ่น เจ้าก็สิสิ่งโพดอ้ายเอ้ย สิ่งจนง่ายง่อง โอ้โธ่ คันเฮ็ดอิหยังกินก็ฮัดเบิดน่ะ
นี้
อยู่ฝั่งนี่มันโดนเต็มๆไงเนาะ มันได้กินขนม อันนี้เอาลอตเตอรี่มาสู่เบิ่งสรุปว่าข่อยถูกต้มบ่ มื้อนี้ขอให้ถูกขอให้ถูกขอให้ถูกอย่าคาดหวังแต่ขอให้ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เห็นอำมาลาเรามักไปนะคะ
ไปเถอะ
อืม
<laughs> ไม่แจ้หัวเลย
ไหนต้นอันนี้
ปวดเก่าเมาหัว มาเอาลอตเตอรี่ไปวัยรุ่นเดี๋ยวต้องเข้ามาอีกเดี๋ยวต้องออกหน้าอีกโอ้สองลบผู้มื้อนี้ เดี๋ยวจะออกไปหาสัวน้องงัวก่อนพี่น้องบัดที่นี่เนาะ ให้ฉันเข้ามาอีกบ่ บ่มีสาระซ้ำพี่น้องเอ้ย